นี้มาดูรอกมือสองครอบครัวชิมาโน่นะครับ เริ่มต้นด้วยตัวแรกนะครับ เป็นเจ้าชิมาโน่เนสซี่นะครับ ซี สองพัน เอส เอช จี นะครับ ตัวนี้เหมาะกับงานตีเหยื่อปลอมนะครับ ช่อนกระสูบกระพงนะครับผม ตัวนี้นะรอก แทบจะเหมือนใหม่นะครับผมนะนะเขาแค่ปั่นๆหมุนๆเล่นๆแค่นั้นเองนะครับ ยังไม่เคยขึ้นสายยังไม่เคยอะไรเลยนะครับผมรอกใหม่นะครับ เอี่ยมเลยนะเนสซี่ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอันนี้รวมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวแรกนะครับผม ต่อมาเป็นตัวนะครับ เป็นเจ้า Stradic นะครับ ซี สองพันห้า เอส เอ็กซ์ จี นะครับ ตัวนี้เป็นรอบ Extra Gear รอบสูงนะครับ ซี สองพันห้า ก็คือย่อบอดี้ใช้เบอร์ สองพัน นะ ตัวนี้มากับสาย พี อี ในรอกให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เป็นรอยใหญ่รอยลึกมากนะครับผมนะ สวยๆใสๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้ Stradic ซี สองพันห้า เอส เอ็กซ์ จี ตัวนี้ก็เหมาะกับงานเหยื่อปลอมนะ งานผิวน้ำนะได้เลยนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม รวมส่งเหมือนกันนะครับอ่าถัดมาเป็นเบอร์ใหญ่นิดนึงนะครับผมเป็นเจ้า Stradic นะครับ สี่พัน เอ็กซ์ จี นะครับผมตัวนี้นะ เอฟ เอ็ม นะ ตัวนี้ก็ เอฟ เอ็ม เหมือนกันนะครับผม เอฟ เอ็ม นะปี สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้เปลี่ยน knob กลมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่านะเขาจะแจ้งมาว่าเขาจะมีโมลูกปืนมาให้ภายใน สอง ตัวนะครับ ตัวที่รองแกนแกนกลางนะครับผมนะรอยริ้วรอยก็เป็นขนแมวบางๆแค่นั้นเองนะครับ ไม่มี ริ้วรอยใหญ่นะครับผมนะน่าใช้เลยทีเดียว สี่พัน เอ็กซ์ จี ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมมาถึงตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเจ้า Stradic เอส ดับเบิลยู ปี ยี่สิบห้า นี่เลยนะครับ เบอร์ สี่พัน เอช จี นะอ้นบอกได้เลยว่าตัวนี้รอกใหม่เอี่ยมแน่นอน เพราะว่านะเขาขายมาเขาบอกว่า เขาจับรางวัลมาได้นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าแกก็ใช้อยู่แล้วด้วยนะ ตัวนี้ก็เลยเอามาแลกกับรอกที่ร้านนะอ้นนะ จริงๆก็คือถ้าขายเป็นรอกใหม่ได้เลย จะมีข้อด้อยก็คือ กล่องข้างในจะยับนิดนึงนะครับผมนะเห็นไหมครับ แต่ว่าตัวรอกเนี่ยไม่มีริ้วรอยไม่มีอะไรไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับผมนะ ก็คือรอกใหม่ชัดๆเลยนะครับผมแต่นะอ้นก็เอามาจัดในราคามือสองนะครับ ปกติของใหม่ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เอาไปแค่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมนะ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ ทีนี้เจ้ารอกสองตัวนี้นะครับผมก็ ถ้าเกิดนะนะสนใจเรื่องคันด้วยก็ตอนนี้นะอ้นก็จะมีนี่นะครับริโตคาริตะคัน cast นะครับ ประกบกับรอกเบอร์ สี่พัน นี่ match เลยนะครับผมแล้วก็หรือว่าถ้าจะเอาไป jig นะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ Grapper บี บี นะครับผมนะ Grapper บี บี นะครับผมแล้วก็หรือจะเอาเป็นคัน jig ถูกลงมาหน่อยก็จะมีนะครับผมริโตนะครับ ริโตนาบุกิ slow pitch นะครับนะอ้นก็ยังมีสินค้าอยู่นะครับ ก็ถ้าสนใจพร้อมคันก็ยังไงทักมาสอบถามสเปค หรืออะไรได้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ จะสดจะผ่อนจะแลกจะ turn ทักมาได้เลยครับ